ข้างหน้านู้นก็คือมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาแล้วค่ะทุกคน ระหว่างที่เราเดินเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาเราก็เหลือบไปเห็นนั่นค่ะจอสเจออยู่ที่นี่เหรอเนี่ย หิมะมันตกแล้วจริงๆทุกคน ดูดิ ดูที่แว่น เห็นไหม แต่ความรู้สึกหนาวมันคือแบบโอ้โหหนาว 여러분 안녕하세요 ตอนนี้เราก็ได้มาถึงสถานีอีแดกันแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ อีแดค่ะ มาเกาหลีกี่ทีก็มาอีแดทุกทีเลย ไม่รู้ทำไม เอ๊โอ้โห ลมตีเข้าหน้าไม่ไหวแล้ว-9 องศา โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานีอีแดนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปทางออกหมายเลข2เพื่อที่จะไปที่มหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาที่มากี่ทีก็ไปทุกที และที่สำคัญก็คือที่สถานีนี้เนี่ยจะมีร้านคุณป้าที่เราน่าจะเคยได้พูดถึงไปแล้วตอนที่เรารีวิวสถานีอีแด เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะแวะไปหาคุณป้าเหมือนกันค่ะ แถมมีของฝากมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูกัน ตกใจมาก คือตอนแรกออกมาตกใจมากๆ เพราะว่าเฮ้ยหิมะตกเหรอ สรุปคือมันเป็นเศษหินทุกคน อ้าว เข้าใจผิด นึกว่าแบบหิมะตกแล้ว คือยังไม่ใช่นะคะ แต่ตามพยากรณ์อากาศอะเขาบอกว่าวันนี้หิมะจะตกนะ และนี่ก็คือสถานีอีแดนะคะ ที่มีลิฟต์แล้วนะจ๊ะทุกคนสำหรับทางออกที่2นะคะ ไม่ต้องเดินขึ้นอีกต่อไป ขึ้นลิฟต์ได้เลย ใครที่พักอยู่แถวนี้มีกระเป๋าก็สบายมากลากนิดเดียวเท่านั้นไป Art Box อีกแล้ว Art Box อีกแล้ว เอ๊ เฮ้ยการน่ารัก และนี่ก็คือถนนอีแดจ้า ชะโงกหน้าออกไปน้อยนึงก็จะเจอเนินที่จะพุ่งตรงไปที่มหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังออกไปไม่ได้ รถมาเต็มเลย เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึง ปกติข้างทางตรงเนี้ยมันจะต้องมีอาหารมีอะไรขายเนาะ แต่ว่าไม่รู้มันหนาวหรือว่ามันไม่ได้มานานแล้วเขาไม่ขายแล้วหรือเปล่าอ่ะ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพราะว่า <laughs> ห้ามขายอาหารริมถนนวันอังคาร เหมือนประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแบบวันจันทร์ห้ามเปิดร้านค้าแผงลอย ไม่แน่ใจนะแต่ปกติตรงเนี้ยมันมีจริง แต่เนี้ยมันไม่มีแล้วมันหายไปหมดเลย แต่ก่อนเคยมาซื้อต๊อกกินแถวเนี้ย เดี๋ยวชะโงกลงไปดูหน้านะคะ ข้างหน้านู้นก็คือมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ต้นไม้คือโกรนหมดแล้ว เพราะว่ามันหนาวมากแล้วนะ จ้า <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร้านที่มันเคยคึกคักอะตอนนี้มันก็หายไปอยู่เหมือนกันนะ ทั้งที่จริงๆแล้วแบบเหมือนการท่องเที่ยวมันก็กลับมาแล้วอะอะไรอย่างอันเนี้ยมีห้องว่างอีกเหมือนกัน มาเช่าดีไหม เช่าทำอะไร <laughs> เนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนมันก็เงียบๆลงไปหน่อยอะจากที่มันเคยคึกคักกว่านี้ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศอีแดในปี 2018 นะคะบนถนนอีฮวายอแดกิลซึ่งก็เป็นถนนที่เรากำลังเดินกันอยู่เมื่อสักครู่นี้แหละ เห็นไหมว่าร้านรวงต่างๆก็คือเปิดกันแบบเรียงรายนะ คนเดินกันเยอะแยะ แต่โอเค มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่เรามาหรือเปล่านะคะ เป็นช่วงที่คนยังเดินไม่เยอะ แต่จุดที่สังเกตเห็นได้เลยคือร้านต่างๆใหญ่ๆเนี่ยหายไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน ในซอยเองเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ในอดีตในซอยก็จะคึกคักมากๆนะ ทั้งที่เป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟ่เนาะ เป็นร้านขายกาแฟ ร้านแฟชั่นเยอะมากๆ อย่างตรงเนี้ยเนี่ยคือตรงแยกที่มาจากซอย 5 นะคะ แล้วก็พอเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีทั้งร้านที่ขายเสื้อผ้าของผู้หญิง และร้านคุณป้าคนนี้นี่แหละที่เรากำลังจะมาหาเขากัน เพราะว่ามากี่ปีก็แวะมาหาทุกปี แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอพาทุกคนไปดูมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวากันก่อนดีกว่า ก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเป้าหมายก็คือตั้งใจว่าจะไปที่มหาวิทยาลัยสตรีอีฮวานี่แหละค่ะ ก่อนจะไปถึงมหาวิทยาลัยสตรีนะคะ ก็คือเจอแบบเนี่ย10แถม10มาอีกแล้วนะคะ10แถม10เป็นโปรที่ ดีอะแต่ว่าคำถามคือจะเอากลับบ้านยังไงก่อน เพราะว่า10แถม10ก็คือ20เลยนะฮัลโหลแต่มันเป็นโปรที่ไม่ว่าจะมาเมื่อไหร่อะมันก็มีตลอดถ้าใครที่ไม่เคยมาแล้วเห็นโปร10แถม10อะก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันแถมกันอย่างนี้จริงๆ อุ๊ย Starbucks Reserve เปิดใหม่ Starbucks Reserve ค่ะ เปิดใหม่ค่ะ อยู่ข้าง Subway เลย แล้วก็เจอคุณพักซอจุนด้วยโปรโมท แล้วก็ในระหว่างที่เดินเดินมานะคะ ก็ขอพูดถึงมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวา แล้วก็ย่านแถวเนี้ยที่เราเรียกว่าอีแดกันนิดนึง คือมันเป็นที่ที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยสตรี เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมร้านค้าต่างๆอะไรเงี้ยที่อยู่แบบข้างทางเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแฟชั่นของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมันก็มีร้านของผู้ชายบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันก็จะเน้นเป็นของผู้หญิงหมดเลย ร้านขายเครื่องสำอางเอยอะไรเอยหรือแบบโอลิฟยังอะไรเงี้ยก็มีแต่โอลิฟยังก็มีทุกที่อยู่แล้วในเกาหลี ไปกันต่อจ้า โอลิฟยังนะคะ ก็อย่างที่บอกไปมีขายทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงามใดๆ ข้าวโอลิฟยังโอเค สำหรับร้านโอลิฟยังเนี่ยเปิดสาขาแรกในเดือนธันวาคมปี 1999 ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีอย่าง CJ นั่นเองค่ะ แล้วก็เรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกตลาดสุขภาพและความงามของเกาหลีเลยก็ว่าได้ จนในปี 2017 ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งในตลาด โดยมีสโลแกนหลักของโอลิฟยังเนี่ยก็คือ All Live Young with Olive Young นั่นเอง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในร้านถึงขายของที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงามเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็คือถนนอีแดนะคะ ที่เราเดินลงมาเนาะพอเดินลงมาสุดนี่แล้ว ก็จะเจอกับแยกนะคะแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็คือมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาแล้วนั่นเองค่ะทุกคน คนข้ามกันเยอะๆเราก็ข้าม ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาแล้วนะคะ แล้วก็ที่เมื่อกี้เนี้ยเราลงที่สถานีอีแดแล้วเราบอกว่าเราเจอหิมะเนี่ยเราเข้าใจผิด แต่ตอนเนี้ยหิมะมันตกแล้วจริงๆทุกคนดูดิดูที่แว่นเห็นไหมไม่เห็นมั้งเนี่ยดูตรงไหนถึงจะเห็นนะแต่ว่าหิมะมันตกแล้วจริงๆนะคือมันตกแบบมีช่วงนึงมันตกบางๆแล้วสักพักนึงก็ตกเยอะๆๆๆเลยอะตอนแรกมันต้องเป็นตอนกลางคืนไงแต่ว่าอยู่ดีพยากรณ์อากาศมันก็เปลี่ยนว่าบ่ายโมงเนี่ยมีตกแล้วก็ตกมาบางๆจริงๆค่ะเนี่ยยังพอมีตกอยู่นะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะแต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวในมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวากันก่อนดีกว่าแล้วก็บอกจุดที่สวยๆนะคะถ่ายรูปสวยน่าสนใจตามไปดูกันเลย ในระหว่างที่เราเดินเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาเราก็เหลือบไปเห็นนั่นค่ะ จอสเตอร์อยู่ที่นี่เหรอเนี่ย และนี่ก็คือบรรยากาศภายในรั้วมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวาในช่วงฤดูหนาวนะคะทุกคนมันก็จะมีความแบบแห้งๆนิดหน่อยอะเนาะซึ่งตรงนี้นะคะคือมุมมหาชนเลยมีชื่อเรียกว่า Ewha Campus Center หรือ ECC นั่นเองค่ะซึ่งจะเป็นบันไดแล้วก็มีตึกกระจกนะคะเรียงรายอยู่ข้างๆถัดมาอีกหน่อยนึงนะคะตรงทางเข้าประตูด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า museum ค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์ของทางมหาวิทยาลัยเขานะคะและสำหรับใครนะคะที่พอมีเวลานะเดินมาอีกหน่อยนึงคุณก็จะเจอกับบันไดนะคะที่ทอดยาวขึ้นไปและด้านบนนั้นจะมีตึกที่เป็นตึกสูงทรงโกธิกนะคะตรงนี้นะคะมีชื่อเรียกว่า Welsh Young Auditorium ค่ะซึ่งเป็นเหมือนหอประชุมที่มีการจัดแสดงงานดนตรีการแสดงต่างๆของในมหาวิทยาลัยเขานะคะทรงตึกเนี่ยสวยมากแม้แต่นักศึกษาเองบางทียังมาถ่ายรูปเลยและนี่ก็คือบรรยากาศที่มองลงไปนะคะจากตรงที่เราเดินขึ้นบันไดมาแล้วในช่วงเทศกาลเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งนะน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือนี่การตกแต่งจากธรรมชาตินะคะหิมะตกแล้วจ้า เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาแบบออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องพกกล้องใหญ่อะไรแล้วก็คือใช้กล้องมือถือถ่ายเลยมือถือที่เราใช้นะคะก็คือ Samsung S23 Ultra ค่ะเป็นเครื่องเดียวกันกับที่ใช้ไปถ่ายในคอนเสิร์ตเลยก็คืออเนกประสงค์สุดๆเครื่องเดียวเนี่ยใช้ได้ครบหมดทุกอย่างเลยตอนนี้นะคะเราก็อยู่ ตรงส่วนด้านบนของบันไดเวลาที่ทุกคนมองมาเนี่ยเห็นว่ามันเป็นบันไดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อาจจะไม่เคยได้เดินขึ้นมาถึงด้านบนหรือยังไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วตรงข้างบนเนี้ยมันก็ขึ้นมาได้อยู่นะคะแต่ว่าอย่าแบบส่งเสียงดังมากในบางวันมันก็เป็นวันที่มีคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่ควรที่จะรบกวนเขานะคะอ่ะและนี่ก็คือจุดที่เราสามารถมองกลับลงไปด้านล่างเนาะเราก็จะเห็นกับบันไดที่เราถ่ายรูปขึ้นมานั่นเองนี่นะคะมันก็จะเป็นมุมแบบนี้ค่ะทุกคน สวยงามเนาะคือสวยอะมากี่ทีก็แวะมาถ่ายรูปตรงนี้ทุกทีเลยมาทุกฤดูเลยมันก็สวยกันไปคนละแบบ จริงๆ อีกเหตุผลหนึ่งที่เรามาอีแดบ่อยๆ เนี่ย เพราะว่าเราชอบบรรยากาศที่นี่ ชอบสถาปัตยกรรม แล้วก็มีภารกิจนะคะที่ตั้งใจไว้ว่าทุกปีที่มาเนี่ยอยากจะมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในประเทศเกาหลีที่เราชอบ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าหลังจากเจอเหตุการณ์หิมะตกเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้อากาศมันหนาวมาก มันหนาวแบบว่าดูพยากรณ์อากาศเนี่ยบอกว่า-1แต่มันเป็น-1แบบ feel like -3แปลว่ามันหนาวเหมือน-3แล้วก็ <laughs> ตอนที่หิมะตกอ่ะมันประมาณ1องศา0องศาได้ แต่ตอนนี้มันลบละ มันห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองอะแต่ความรู้สึกหนาวมันคือแบบมันโคตรหนาวมันหนาวมากเลย คือตอนที่เดินแบบหนาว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 อยู่มือก็คือแบบสั่นนะคะ จริงๆอยากใส่ถุงมือแต่ว่ามันหยิบจับของไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะอ่ะไปเรากำลังเดินลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าพอละนะคะใช้เวลาอยู่ที่อีแดมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอหาที่หลบหนาวก่อนดีกว่า
จริงๆจะบอกว่าตรงด้านล่างสุดนะคะ ฝั่งซ้ายมือมันจะมีประตูนะ เข้าไปเราจะเจอกับมินิมาร์ทแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้วย เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ แวะไปได้
นี่โอ้โหเต็มเต็ม ชัดเลยฮะ โอ้ไม่ไหวแล้วหนาว ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินบุกเข้ามาในซอย ถ้ากล้องมันจับเห็นหิมะได้เนี่ย จะเห็นเลยว่าตอนนี้แบบโปรยปลายเหมือนสายฝนมากๆเลย เฮ้ย มันเป็นหิมะครั้งแรกในชีวิตของเรา แล้วก็มันเยอะกว่าที่คิด <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะมาน้อยๆ คือตอนที่แบบถ่ายรูปเล่นอยู่ที่อีแดก็แบบนิดหน่อยนะ แต่ตอนนี้คือหิมะตกเต็มหน้าเลยอะแบบ ใช้ได้เลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปบุกร้านคุณป้านะคะ ที่มากี่ครั้งก็มาหาเขาทุกครั้ง และรอบนี้พิเศษก็คือมีของฝากมาให้ ซึ่งเฉลยนะคะของฝากก็คือ นี่นะมาม่ายาดม คือมันน่าจะเป็นของที่เขาชอบอะแล้วตอนนี้นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหิมะตกลงมาเต็มเสื้อไปหมดแล้ว เดี๋ยวคิดว่าถ้าเกิดหาคุณป้าเสร็จแล้วจะต้องกลับแล้วแหละไม่ไหวแล้วนะคะ ขอไปพักก่อน เพราะว่าบนเครื่องก็คือไม่ค่อยได้นอนนะ นอนแบบ2ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาปุ๊บถูกปลุกมากินข้าวตอนเวลาประมาณตี 3โอ้โหหิมะตก โหเดินสู้หิมะอ่ะมือแข็งแล้วนะคะ นี่นะคะอีฮวายอแดคิว นะคะเข้าไปซอย5นะ
วิธีการเดินคือคุณออกจากทางออก2ก็ได้นะคะ เดินไปเรื่อยๆๆแล้วคุณจะเห็นป้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ คืออีฮวายอแดกิวเบอร์5นะคะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
เจอซอยปุ๊บเลี้ยวลงไปเลยฮะแถวนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารเอาร้านนี้ไทยสตอรี่นะฮะ
ร้านอาหารไทยนะ เผื่อใครสนใจ จริงๆร้านอาหารไทยก็มีอยู่ตามย่านต่างๆเยอะอยู่ แถวฮงแดอะไรอย่างเงี้ยก็มีมยองดงก็มีเหมือนกันที่อีแดนี่ก็มี เราจะไปบุกแหล่งช้อปปิ้งกันปัญหาก็คือไม่ได้มานานมากตอนนี้หาร้านป้าไม่เจอ อันนี้พูดจริงไม่ได้ล้อเล่น นึกว่ามาถูกซอยแล้วแต่เข้ามาแล้วมันไม่เจอร้านคุณป้า และตอนนี้หิมะก็กำลังตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เรากำลังสู้กับเวลาเพราะว่าคุณป้าบอกว่าคุณป้าจะไม่อยู่ทำไงดีนี่ เฮ้ย คือเหมือนคุณป้ารู้ว่าหลง เพราะว่า <laughs> คุณป้าส่งคาทอกมาบอกว่าอยู่ซอย3นะลูก อ้าว เลี้ยวเข้าซอย5เฮ้ย เอาใหม่ เดินไปหา เอ๊ะ หรือว่าป้าเขาย้ายซอย แต่เราไม่น่าจะจำผิดนะ อ่ะ ไปตามรอยที่คุณป้าบอกค่ะ
A few moments later.
และแล้วเราก็เจอร้านของคุณป้าแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย ขายของฝากก่อนเลยจ้ะ รอบนี้ไม่ได้มามือเปล่า มีนี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งของคนไทย และมียาดมนะคะ ยาดมนี่มีหลากหลายรูปแบบเลยนะ ตอนแรกคุณป้าถามว่า อ๋อ อันนี้เอาไว้กินเหรอ บอกไม่ใช่ ต้องเอาไว้ดมนะ <laughs> อันนี้กินไม่ได้ มาถึงก็โอ้โหสังเกตร้านนะคะ ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมมากอยู่นะ แต่ช่วงที่มาเนี่ยอาจจะลูกค้ายังไม่ค่อยเข้านะคะ ก็เลยได้นั่งคุยกันยาวๆ ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ก็เลยได้รู้ว่า โอ้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่าการท่องเที่ยวจะกลับมาแล้ว แต่ อีฮวามันก็เงียบๆลงไปหน่อยนะ ป้าบอกนะ นี่คือภาพในสมัยก่อนนะ โอ้ ร้านยังเล็กอยู่เห็นไหมคะ คูหาเดียวอะนะ แล้วก็เข้าไปก็คือของแบบแน่นๆๆๆเลย ตอนนี้นี่คือโชว์ของได้มากมายเต็มไปหมดละนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความสัมพันธ์ของพวกเราค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นญาติเป็นอะไรกัน แต่ก็แวะมาหากันทุกปีนะคะ ก็คือสรุปตอนนี้คุณป้าได้ย้ายร้านมาอยู่ซอย3แทนแล้วนะคะทุกคนก็ไปซอย5ก็คือไม่เจอไงดีนะที่ติดต่อกันก็เลยรู้ว่าเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เลยตามมาได้ถูกนะ แล้วก็อุดหนุนเสื้อแกไปแล้วเรียบร้อยล่ำลากันแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องจากลาจากอีแดไปแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะตกหนักมากคือ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็คือเฉลยแล้วนะคะว่าที่ตกอยู่ที่พื้นเนี่ย ไม่ใช่หิมะ แต่ตอนนี้หิมะตกแล้วจ้า เขาว่ากันว่าในวันที่หิมะตกแล้ว หลังจากหิมะตกมันจะหนาวมากนะคะ ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ กับบันไดเลื่อนที่รู้สึกว่ายาวมากมายฮะ สิ่งหนึ่งที่ชอบในสถานีนี้เนี่ยก็คือสีสันที่สดใสน่ารักของเขาอะเนาะ แบบเปิดประตูออกมาปุ๊บก็รู้แล้วว่าอ่ะตรงนี้แหละ อีฮวานะ มาไม่ผิดสถานีนะคะ อ่ะได้เวลาแล้วนะคะ เตรียมตัวขึ้นรถไฟกลับที่พักกันหน่อยดีกว่า มาถึงแล้วนะคะ และนี่เราก็พักอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn Express Seoul Hongdae นะคะ ห่างจากสถานีอีแดเพียงแค่ 2 สถานีเท่านั้น ในห้องเนี่ยก็ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ ประมาณ 21 ตารางเมตรเนาะ กางกระเป๋าแล้วก็ต้องหุบเอาหน่อยนะคะ อย่ากางทิ้งไว้นะคะ ถ้าเกิดมากัน 2 คนมันก็จะพอดีพอดีห้องนะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ตามพื้นฐานเลยค่ะ มีตู้เย็นนะคะ และเตียงดีมาก หมอนก็ดี
ทีวีก็มีให้ดูนะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากๆ สุขภัณฑ์มีแบบปรับให้มันอุ่นได้ด้วยนะสำหรับคนที่ขี้หนาวอย่างเรานะคะ และโซนห้องน้ำก็มีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ อาบน้ำกันสักหน่อยดีกว่าไป อาบน้ำแต่งตัวแล้วเย็นนี้จะไปไหนต่อรอติดตามได้เลยจ้า
아이고, 아이고.